สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโสที่เคยถวายพระอักษรภาษาบาลีและสันสกฤต วันนี้เวลา 9:20 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่อาจารย์อาวุโสชมรมบาลีสันสกฤตเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2558 โอกาสนี้ทรงถวายเครื่องสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ทรงกรวดน้ำเพื่ออุทิศแด่ปูชนียาจารย์ผู้ล่วงลับและพระราชทานน้ำสงกรานต์รวมถึงของที่ระลึกแก่อาจารย์อาวุโส จากนั้นพระราชทานพระราชโองการให้อาจารย์อาวุโสผู้บริหารนิสิตเก่าและกรรมการชมรมบาลีสันสกฤตถวายน้ำสงกรานต์ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงรับเป็นประธานกิตติมศักดิ์และพระราชทานอุปการะแก่ชมรมทั้งนี้ชมรมบาลีสันสกฤตจัดงานสงกรานต์ขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ศิษย์สาขาภาษาตะวันออกร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยและเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อคณาจารย์